ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรรณภาทุววิทย์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคม ปัจจุบันสอนในวิชาเคมีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจนะคะที่เลือกอาชีพรับราชการนะคะ โดยเฉพาะรับราชการครูนะคะ ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนสมัยเป็นนักเรียนมัธยมนะคะ เนื่องจากว่าได้รับทุนส่งเสริมและผลิตครูผู้มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจมีเป้าหมายสำคัญที่จะพัฒนาเยาวชนนะคะ ให้เป็นกำลังที่สำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ และอยากจะเปลี่ยนนะคะให้ประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนจากประเทศที่กำลังพัฒนาให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการรับอาชีพนะคะ ครูแล้วก็การรับราชการจึงเป็นเป้าหมายที่สำคัญในการเลือกมาในการประกอบอาชีพค่ะสำหรับหลักการนะคะในการครองตนครองคนแล้วก็ครองงานตลอดเวลารับราชการประมาณ 15 ปีนะคะ ก็ใช้หลักนะคะในการครองตนก็คือ 1 ต้องหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หมั่นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ การครองคนสำหรับงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีอยู่ 3 กลุ่มนะคะ ก็คือ 1 กลุ่มผู้รับบริการก็คือนักเรียนนะคะ คุณครูเนี่ยก็จะพยายามถ่ายทอดความรู้อย่างเต็มศักยภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนในทุกๆด้าน ไม่ใช่แต่การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะ แต่ว่าจะเป็นการส่งเสริมกิจกรรมนอกชั้นเรียน โดยเฉพาะการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนสำหรับของคนกลุ่มที่ 2 ของคุณครูนะคะ ก็คือกลุ่มของเพื่อนร่วมวิชาชีพนะคะ คุณครูเนี่ยก็จะมีบทบาทในการเป็นวิทยากรเป็นผู้นำนะคะ ทั้งในองค์กรระดับชาตินะคะ ทั้งจากหน่วยงานของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่าสสวท โดยจะไปทำหลักสูตรนะคะที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะในวิชาเคมีนะคะ การจัดอบรมต่างๆนะคะ วิธีการจัดการเรียนการสอนเคมีนะคะ ให้กับคุณครูในจังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือกับโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะ ก็ถือว่าเรามีความรู้แล้วก็ต้องถ่ายทอดความรู้นั้นให้กับเพื่อนครูนะคะ เพื่อจะช่วยกันไปพัฒนาและก็ผลักดันลูกศิษย์นะคะ ส่วนกลุ่มที่3นะคะก็คือกลุ่มของผู้ปกครองนะคะ คุณครูก็จะให้ความสำคัญในการให้ข้อมูลสะท้อนกลับ ไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมบ้านการประชุมผู้ปกครองนะคะ เพราะถือว่าเป็นกลุ่มที่สำคัญนักเรียนนะคะ จะถูกส่งเสริมได้ดี เมื่อได้รับการส่งเสริมร่วมกันทั้งจากบ้านแล้วก็จากทางโรงเรียนค่ะ สำหรับในการครองงานของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะนึกถึงผลประโยชน์ขององค์กรหรือว่าส่วนรวมเป็นหลักนะคะ โดยทุกหน้าที่ที่ทำนะคะ ก็จะพยายามนึกถึงองค์กรนึกถึงประโยชน์นะคะ แล้วก็สร้างชื่อเสียงมาสู่องค์กรนั่นก็คือโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคม นอกจากนี้ก็จะนึกถึงในส่วนของตัวที่เรารับราชการนะคะ ก็คือสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นสถาบันหลักในการให้ทุนของคุณครูนะคะ ถ้าหน่วยงานนี้ มีอะไรที่คุณครูพอจะช่วยได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่คุณครูจะต้องทำถึงแม้ว่าจะอยู่นอกเหนือบทบาทในห้องเรียนหรือว่าในโรงเรียน จะเป็นหลักการที่คุณครูพยายามยึดถือแล้วก็ปฏิบัตินะคะ อาชีพครูมันมาจากคำว่าครุ ซึ่งแปลว่าหนัก ใช่ค่ะ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่หนัก แต่ว่าเป็นอาชีพที่มีความสุขที่สุดนะคะ ความสุขของเราคือการได้เห็นความสำเร็จของนักเรียน คือการที่เขากลับมาบอกว่าคุณครูครับผมได้เรียนที่นี่ คุณครูครับผมได้งานที่นี่เนี่ยแหละค่ะคือความสุขมันมากกว่ารางวัลอะไรที่เราได้รับนะคะ อยากให้กำลังใจคุณครูทุกท่านนะคะ ให้ปฏิบัติงานให้เต็มที่แล้วผลดีนะคะ ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนจะส่งผลดีให้กับคุณครูแน่นอนค่ะ
และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย